ค่ะของข้าว ที่ทำหน้า
นี่เหรอ
ทำหน้าไทยค่ะน่ารักค่ะน่าค่ะน่ารักสวย
ตัวนี้ดีกว่า
ใช่
อะไรนะ
อ่านคอมเมนต์ไง
อ้าวเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พาโทรศัพท์มาดูไลฟ์สดที่โรงเรียนด้วย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อะไรวันนี้วันตรุษจีนเหรอ
ใช่วันนี้31 มกรา
อ๋อวันนี้วันตรุษจีนเนาะ
หิวข้าว
เสร็จเหนื่อยมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่ อ๋อ เพิ่งเล่นเวทเสร็จแล้วจะกินข้าวค่ะ <laughs> วันในนี้เขาไปเรียนกันด้วยเหรอ มีเรียนกันด้วยเหรอ
เที่ยววันนี้วันจันทร์นะ
อ้าววันไหว้วันไหว้ ไหว้เจ้าเขาไม่หยุดเรียนกันเหรอ เธอคิดว่าอุ๊ยสวยมากเลยอะโวคาโดดิ อะโวคาโดสวยมากเลยอะ เรา อยากได้ช้อนจังเลยแป๊บนึงนะ
อยู่ของใจ ฟ้ามันเป็น ไม่ยอมพาน้องออกไปสักที
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้วันตรุษจีนใช่ไหมคะ ขอซองแดงได้ไหมคะอั่งเปา
อังเปา
<laughs>
เรือสีเขียวมันก็กองอยู่ข้างล่างอะ
ค่ะ ผักไงของผักเว้ย
เขียว
ผักเลยกระเด็น
มีฉีดวัคซีนเข็ม3ค่ะขออนุญาตนะคะคุณคิด
ทำไมพี่มองนี่แล้วตาพี่ลายอ่ะ เออ
สีแดงกินกับสีเขียวอร่อยมากคุณพักอะ
ยังไม่เคยทำอะโวคาโดค่ะทูน่าค่ะเคยแต่กินอะโวคาโดเปล่าๆกับอะโวคาโดปั่น เดี๋ยวบอกสูตรอะโวคาโดปั่นนะใส่นม อัลมอนด์นิดหนึ่ง แล้วก็ ใส่น้ำผึ้งลงไปนิดหนึ่งแล้วก็ใส่ผงผัก อร่อยมาก ตอนนี้ work สุดใส่โปรตีนลงไปด้วย โปรตีนข้าวเขียว
20เองเบาๆ
เนี่ยตรุษจีนแล้วเนี่ยต้องให้อั่งเปาพี่นะ เอาซองแดงๆซองแดงๆ
เจ้พรุ่งนี้เลขออกอะไรคะเจ้
เรียกอะไรนะ
เขาถามว่าเจ้เลขออกอะไร
ไม่บอก
ซื้อหวยตัวไหนดีคะ
เฮ้ยมีคนถามเลขว่ะ ใครถูกหวยมาทำบุญเลยนะ
พี่ก้อยพี่ก้อย
ก็
เจ้ขออั่งเปาหน่อย
ไหนอะ
พี่ก้อยอะ
ไหน
แต่ไม่ได้ชื่อก้อยเหรอแฮชแท็กอย่ามากระจอกอะ
ใคร อ๋อ ไอ้ก้อยเหรอฉันก็นึกว่าก้อยอันนู้น มาค่ะอั่งเปามาเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะส่งภาษาแทนได้ไหมเจ้ฉันก็หิวข้าวอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ เนี่ยกินกับพี่เพราะกินไม่หมดหรอกมีไตปลาด้วย
ไม่เอา
พี่กินไอ้นี่ วันนั้นก็ทำอร่อยอะเมื่อวาน ขอทองแดงค่ะ เขาบอกว่ามีแต่คนพร้อมโอนว่าไง
ฝากหมุดบัญชีเลย
ปัก
เดี๋ยวเจอ
ไปซื้อของในไลน์แอดดีกว่า นี่แล้วบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้โปรโมชั่นเด็ดๆนะ อย่าลืมเข้าไปดูโปรนะแต่โปรหมดนะ ป๊อปหอมมากเลยอ่ะ ป๊อปหอมมากเลย เอาช้อนนั่นเออเนี่ยมีช้อนเยอะ
เขาทำ เขาทำอร่อยจริง
ข้าวผัดอร่อย สั่งเมฟูแล้วหนึ่งชุด เย่เย่เย่
ตอนเย็นใส่น้ำโชคไปซ้อมดีกว่า
อย่าลืมนะคะ เดือนนี้วันที่31วันนี้โปรเด็ดเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะมีโปรตั้งหลายอันซ่อนอยู่ในนี้ แอดไลน์ไปนะคะ มีคนถามเลขเด็ด แต่พี่เลขใบเลขให้ไหม ใบให้ไหมเลขอะทายถูกหวยมาทำบุญด้วยนะทำบุญกับพี่ด้วยนะ มีคนให้อั่งเปาเราให้อั่งเปาบ้างดีกว่า ไหนวะ เขามีซองแดงเขาเอาซองแดงไปไหนเดี๋ยวพิมพ์ก่อนบ้างนะ
ไม่เดี๋ยวหนูเอาซองแดงมาให้เจ้นะเจ้ใส่อั่งเปาให้หนูด้วย
ไม่ต้อง
เดี๋ยวหนูจะถือซองแดงไปพรุ่งนี้
ไม่ต้อง นี่ซองแดง เจอแล้ว ได้ฉันเจอซองแดงแล้วซองแดง
อยู่ตรง
ฉันเจอแล้วอ่ะทุกคน
ลูกก็ ต่อนะคะ
ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใจ ซองแดง
แข่งวันที่5
นี่
กับภูเก็ต
เอาไปเลยค่ะทุกคนซองแดง
แข่งวันที่9วันที่9
ไปเลย
กับอะไรเนี่ย นครราชสีมา
ซองแดงซองแดง
เราต้องแข่งอีกทีวันที่ 13กับจีน
ซองแดง พิมพ์ไว้ก่อนนี่ ใครเห็นซองแดงนี้ขอให้ถูกหวยรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
วันที่ 20
รับตรุษจีนไปเลยค่ะ
แข่งกับ อะไรเนี่ย ขอนแก่น
<laughs> คนให้ซองแดงเยอะมาก
แข่ง20สุดท้าย
ห่อซองจริงๆเลยได้ไหม
แล้วนี้ก็ต้องพัก1สัปดาห์เพื่อแข่ง Final Four
อะไรหรอ
ดู คำลองคำนวณวัน Final Four
ก็เราแข่ง20อยู่แล้วไงก็พักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็
20 พัก1อาทิตย์เนาะ พัก1อาทิตย์ตึ๊ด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 ก็น่าจะมาแข่งวันที่
ใครบอกมา
ถ้าหนูเดาหนูว่า27หรือว่า 1หรือถึง6
ต้นเดือน
27 27 28 9 30เอ้ย27 28 1 2 3 4
ไปแล้วนะไปแล้วนะทุกคนอย่าลืมไปโปรเด็ดใน LINE แอดนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อ้าวปิดยังไงวะลืม อ่ะ